iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือแอค Khajochi สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการ iCreator Podcast นะครับ episode นี้เป็น episode ที่พิเศษมากๆ episode หนึ่งนะครับสำหรับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่เคยฟังรายการนี้มาก่อน แล้วก็อยู่ดีก็กดมาฟัง เพราะมันมีคำอยู่คำหนึ่งในหัวข้อก็คือคำว่า BNK48 นะครับรวมถึงคำว่า General Election ด้วย ก็แอบขายของนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น Podcast ที่ผมจะเกี่ยวข้องกับการทำคอนเทนต์นะครับ ใครอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นเจ้าของ Facebook Page เป็นเจ้าของบล็อกหรือเว็บไซต์นะครับ อยากรู้เทคนิคเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ก็มาฟังได้ที่รายการนี้นะครับ เป็นรายการในเครือ The Zero แล้วก็อยู่ประจำที่เว็บชื่อ Rainmaker นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของการทำคอนเทนต์สักเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งในคอนเทนต์ที่เราเพิ่งทำกันไปสดๆร้อนๆเมื่อบ่ายนี้เองนะครับผมอัดรายการนี้วันที่ 19 เมษายนนะครับเล่าอย่างนี้ครับ คือทีมงาน The Zero เนี่ยครับ เรามีเว็บไซต์ในเครืออยู่ทั้งหมด 5 เว็บไซต์ และหนึ่งในนั้นก็คือเว็บที่ชื่อว่า Mango Zero นะครับ โดยที่เว็บเนี้ยเราก็เป็นเว็บแนวไลฟ์สไตล์แต่ว่าหนึ่งในคอนเทนต์ที่เราค่อนข้างจะโดดเด่นก็คือการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไอดอลนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับวง BNK48 ซึ่งเราค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เราร่วมงานกับทางวง BNK48 นี่บ่อยมากนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเราบริษัทเราก็เกิดมาใกล้ๆกับช่วงที่ BNK เขาเปิดตัวเหมือนกันนะครับ ก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับ เคยมีหลายโปรเจกต์ที่ทำร่วมกัน รวมถึงโปรเจกต์ล่าสุดด้วยที่เข้าใจว่าหลายคนก็คงไม่รู้อยู่แล้วว่า เบื้องหลังการทำงานถ่ายทอดสด Six Single Senbatsu General Election หรือถ้าเรียกให้สั้นๆก็คือเลือกตั้ง BNK นะครับ ปีนี้เนี่ยทีมงาน Mango Zero เนี่ยเป็นผู้ทำนะครับ โดยที่เราได้ทำการ partner กับบริษัท Live Tube นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับทำถ่ายทอดสดที่คุณภาพดีมากๆนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากรู้เกี่ยวกับเบื้องหลังของการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับ หรือว่าถึงจะไม่อยากรู้แต่ก็อยากเล่าให้ฟังนิดนึง เพราะว่ามันมีความพิเศษหลายๆอย่างที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นครั้งแรกๆในไทยนะครับ หรือว่าในหลายๆภูมิภาคที่ทำการไลฟ์สด โดยที่มีคน 66 คนที่เป็น member ของ BNK48 เนี่ย connect เข้ามาพร้อมๆกัน แล้วก็จัดการถ่ายทอดสดประกาศรางวัล ซึ่ง ในความท้าทายในเชิงเทคนิคเชิง operation เชิงการจัดการเชิงความรู้สึกของ member การจัดการทุกอย่างเนี่ยมันมีความท้าทายหมดเลยนะครับผมก็ อยากอาศัย ช่วงเวลาใน Podcast เนี่ย เล่าให้ฟังนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ผมได้พูดคุยกับทาง Official ของ BNK48 แล้วว่าเขายินดีมากนะครับที่จะให้เราเล่าถึงเบื้องหลังการทำครั้งนี้เพราะจริงๆแล้วก็เป็นครั้งแรกของเขาด้วยรวมถึงเป็นครั้งแรกของหลายๆการทำที่ เราไม่เคยมีตัวอย่างแบบนี้มาก่อนไม่เคยมีการถ่ายทอดสดที่เอา กล้องจำนวน68กล้องนะครับก็คือ66คนกับพิธีกรอีก2คนเนี่ยมารวมในการถ่ายทอดสดเดียวกันจากต่างสถานที่แล้วก็ทำในสเกลที่ใหญ่นะครับที่มีคนดูเข้าใจว่าคือวันนี้มีคนดูขึ้นหลักแสนนะครับพร้อมๆกันแบบนี้ซึ่งมันอาศัยทีมงานเยอะมากนะครับกว่าที่จะเกิดขึ้นมาได้ ผมอยากจะขอเล่าที่มาที่ไปนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้แล้วก็มีเรื่องของอุปสรรคความท้าทายการพูดคุยการเตรียมกับ member นะครับแล้วก็สิ่งที่อยู่เบื้องหลังกล้องที่ทุกคนไม่เห็น ทั้งในส่วนของพิธีกรของ member หรือของทีมงานเองนะครับ เกริ่นนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้รู้จักกับวงการทำเลือกตั้ง BNK48 มากนักนะครับคือวง BNK48 เนี่ยเป็นวงน้องสาวของAKB48 ซึ่งมาจากญี่ปุ่นนะครับเพลงที่ดังที่สุดที่คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเพลงคุกกี้เสี่ยงทายนะครับแล้วก็ ทางวงเนี่ยก็จะมีประเพณีหนึ่งก็คือการทำเรียกว่าเลือกตั้งก็คือ ให้คนดูทางบ้านเนี่ย สามารถซื้อ CD นะครับในซิงเกิลที่ ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะมีโค้ดเอาไว้โหวตให้ member หรือสมาชิกที่เราชื่นชอบเนี่ย ได้คะแนนนะครับแล้วใครที่ได้คะแนนที่1นะครับก็จะได้เป็น center นะครับเป็นคนที่เด่นที่สุดของวงในเพลงต่อไปนะครับซึ่งการโหวตรอบนี้มีให้เลือกมากถึง48คน นะครับจาก66 member ทั้งหมด ทีนี้เนี่ย คือถ้ามันเป็นการประกาศโดยปกตินะครับปีที่แล้วเนี่ยจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแล้วก็มีโอ้โหคนเข้ามาร่วมแบบเป็นหมื่นๆคนนะครับเกือบ 20,000 คนแล้วก็งานจัดยิ่งใหญ่มากซึ่ง จริงๆวันนั้นเนี่ยเราก็อยู่ด้วยนะครับทีม Mango Zero เป็นผู้ทำหนังสือ General Election ในปีที่แล้วเราก็เห็นโอ้โหสเกลงานนี่โห ยิ่งใหญ่สุดๆนะครับซึ่งถ้าถามโดยสเกลขนาดนั้นเนี่ยจริงๆบริษัทเราทำไม่ได้นะครับเราไม่ได้เก่งเรื่องอีเวนต์ ไม่ได้เก่งเรื่องการจัดอีเวนต์ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่า พอปีนี้ ทุกอย่างเนี่ยกลับกระปัดนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะครับที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วทาง Official หรือ BNK เองเนี่ยก็เตรียมงานที่ค่อนข้างใหญ่โตเอาไว้แต่ว่า พอมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย ทุกอย่างก็เลยต้องเปลี่ยนกระทันหันหมดแล้วก็ สถานการณ์ระหว่างที่ กำลังจะเริ่มประกาศในรอบจริงเนี่ยมันเลวร้ายแย่ลงเรื่อยๆหมายถึงในเมืองไทยนะครับเริ่มจากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกคนต้องเริ่มอยู่บ้านต้องมีการล็อกดาวน์จนมาถึงเคอร์ฟิวนะครับทุกแผนที่ทาง Official วางไว้เนี่ย เรียกว่าพังทลายหมดเลยเพราะว่า คือผมคงบอกไม่ได้ว่าเขาวางแผนอะไรกันว่า บอกเลยว่ายิ่งใหญ่แต่ว่าในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้ มันไม่มีทางออกไหนเลยนอกจากการทำประกาศแบบออนไลน์นะครับพอเป็นประกาศออนไลน์เนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเกิดขึ้นในเชิงเทคนิคเชิงการจัดการเชิงคอนเทนต์เชิงครีเอทีฟ แล้ว ทาง Mango Zero เองเนี่ยก็เคยร่วมงานกับ BNK ในเชิงเทคนิคออนไลน์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำรายการชื่อ BNK48 by the way ที่เป็นการไลฟ์ที่มี choice ให้คนดูสามารถเลือกทางเดินของตัวละครได้ระหว่างถ่ายทอดสดนะครับหรือว่าอย่าง เราเคยทำเว็บแบบ Interactive นะครับให้คนเข้ามาดูคอนเทนต์บางอย่างกับทาง BNK48 ซึ่งเขาค่อนข้างเชื่อใจเราในมุมการทำ Creative Online Content นะครับ แล้วก็จริงๆเราก็ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในมุมนี้ระดับหนึ่ง ทาง Official เนี่ยก็เลยโทรหาผมนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็น MD แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ของงานพวกนี้อยู่แล้ว โจทย์แรกที่เราได้มาเนี่ยคือเราต้องทำไลฟ์ ในแบบที่ อย่างแรกคือต้องมี member ทุกคนเข้ามาได้นะครับก็คือ66คนเข้ามา ต้องมีพิธีกร ต้องมีการถ่ายทอดสดออกไปให้คนทั้งประเทศได้เห็นในสเกลที่ ต้องไม่กิ๊กก๊อก ต้องไม่กระจอกแล้วก็ต้องดู professional มากๆนะครับ อันนั้นคือโจทย์นะครับอย่างที่2คือการเตรียมงานทุกอย่างเนี่ยต้องรองรับ สถานการณ์โควิด -19 ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการประชุมทีมงาน การทำถ่ายทอดสดการ ต้องมี social distancing ต้องมีการป้องกันไวรัสต้องมีอะไรทุกอย่างนะครับรองรับทั้งหมด อย่างสุดท้ายคือ ความสำคัญของงาน General Election เนี่ย คือมันสำคัญกับวงนี้มากนะครับเรียกว่าเป็นงานใหญ่ที่สุด แห่งปีของเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังของแฟนคลับนี่คือมหาศาลคือ ไม่ต้องบอกเลยว่าถ้างานมันออกมาแย่เนี่ยโอ้โห มันจะโดนถล่มทลายทั้ง ทุกฝ่ายครับที่เกี่ยวข้องจะโดนถล่มอย่าง เรียกว่าเละเทะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสุดท้ายคือต้องทำให้แฟนคลับไม่รู้สึกผิดหวัง กับการทำถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ผมว่า คือทุกคนคงเห็นไปแล้วนะครับว่าการถ่ายทอดสดมันออกมาเป็นยังไงบ้าง มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียหรือว่าดีไม่ดีปะปนกันไปแต่ว่า ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับคืออาจจะมีเรื่องของแอปพลิเคชันหรือว่าอะไรหลายอย่างแต่ว่าถ้าดูเฉพาะเรื่องของการทำถ่ายทอดสดเนี่ยครั้งเนี้ย ผมว่า สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อว่าเราทำได้ดีคือ อารมณ์ร่วมของ member อารมณ์ร่วมของแฟนคลับแล้วก็แม้แต่พิธีกรเองนะครับที่ก็รู้สึกว่า อินกับงานนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับผมดีใจที่ ตอนจบงานเนี่ย member หลายคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ามัน เขาตื่นเต้นเขาอินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างจากงานปีที่แล้วมากนักนะครับซึ่งอันนั้นเป็นโจทย์ใหญ่ นี่คือโจทย์ที่เราได้มาทีนี้ แล้วเรามีวิธีการจัดการหรือการแก้ปัญหายังไงบ้างนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นในไลฟ์ครับคือ solution ที่เอาคนหลายคนเข้ามาออนไลน์พร้อมๆกันแล้วก็รองรับจำนวน มากถึง66คนเนี่ย มันก็คงหนีไม่พ้นการใช้ online conference ที่มีระบบอยู่แล้วนะครับเราคงไม่พัฒนาระบบใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้งานนี้โดยเฉพาะเพราะงั้น เราก็เลยเลือกระบบขึ้นมาซึ่ง ก็เป็นแอปพลิเคชัน Zoom นะครับที่ ตอนนี้หลายที่ก็ใช้กันอยู่เพียงแต่ว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลังกว่านั้นว่าทำไมเราต้องใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่า จริงๆแอปพลิเคชันที่ทำแบบนี้มันมีหลายแอปมากนะครับแต่ว่า เราเลือก Zoom ด้วยเหตุผลหลายอย่างทางเทคนิคนะครับ ทีนี้ หลายคนดูก็คงรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะยากอะไรนะก็แค่ทำห้องประชุมแบบ สร้างห้อง Zoom ขึ้นมาหลายห้องแล้วก็ให้น้องเข้ามาจอยใช่ไหมแล้วก็ดึง member ที่ได้รับชื่อเนี่ยขึ้นจอใหญ่แล้วก็ประกาศก็จบมันไม่เห็นจะต้องซับซ้อนอะไรเลยครับคุณเอ็มนะครับ คืองี้ครับผม คือพอเราคิดด้วยโจทย์เนี้ยครับแล้วเราก็คิด solution นี้ออกมาเหมือนกันแล้วเราลองทำกันเองดูก่อนนะครับคือมันไม่มีอะไรดีเข้ากับการทดสอบทำด้วยตัวเอง พอเราเริ่มทำตัวเองเนี่ยด้วยตัวเองเนี่ยคือเราก็ลองประกาศกันเองลองแบบเอาขึ้นจอลองให้เหมือนกับว่ามีคนดูเราอยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราพบและเรารู้สึกว่านี่คือจุดอ่อนที่สุดของการทำ ออนไลน์ live event แบบ conference จากที่บ้านนะครับ ก็คือความรู้สึกของคนที่พูด มันไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนกับอย่างตอนนี้ครับผมพูด Podcast อยู่ผมพูดอยู่คนเดียวครับ ไม่มีใคร คือเราไม่มีใครนั่งฟังไม่มีใครดูไม่มีใครปรบมือให้เราไม่มีใครให้เราเห็นเลย นะครับเราพูดอยู่กับไมโครโฟนเครื่องเดียวหรือ member เองก็พูดอยู่กับโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันก็เป็นผลที่เขารอคอยไม่ใช่เหรอน้องเขาก็คงรู้สึกอินมั้งแต่ผมบอกได้เลยครับจากการทดสอบในไม่ว่าจะกี่รอบเนี่ยครับหรือแม้แต่การ คุยกับ member เองเนี่ย สิ่งที่แย่ที่สุดของการทำ ไลฟ์แบบที่ให้คนทุกคนอยู่บ้านแบบนี้ครับก็คือการมีอารมณ์ร่วมนะครับ คุณลองนึกภาพนะครับ เด็กผู้หญิง66คนอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับบ้านตัวเองแล้วก็หามุมมุมนึง ที่คิดว่าน่าจะถ่ายสวยในบ้านเนี่ยเรามองไปรอบบ้านแล้วก็เจอมุมนี้น่าจะถ่ายสวย เอาโทรศัพท์เครื่องนึงวาง เอาเก้าอี้วางแล้วตัวเองก็นั่งอยู่เฉยๆนะครับเป็นเวลา4ชั่วโมง ไม่ใช่ชั่วโมงเดียวนะครับไม่ใช่2ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับนั่งเฉยๆ4ชั่วโมงแล้วก็ดูการถ่ายทอดสดผ่านจอเล็กๆจอหนึ่งนะครับ แล้วตลอดอีเวนต์เนี่ยเรามีเวลาพูดแค่ 1-5 นาทีคือใน4ชั่วโมงที่นั่งอยู่เนี่ยครับเรามีเวลาได้พูดแค่ 1-5 นาที แล้วพูดไปเนี่ยครับไม่ได้ยินอะไรกลับมาเลยคือ ไม่ได้ยินเสียงปรบมือไม่ได้ยินเสียงแฟนคลับไม่ได้ยินอะไรกลับมาเลยนะครับในการประชุม conference ทั่วไปเนี่ย มันแห้งมากๆแล้วก็ คือเราก็ถาม member ว่าเขารู้สึกไงคือ มันไม่มีความรู้สึกอะไรกลับมาเลยเพราะงั้น พอเราย้อนกลับไปดู งานปีที่แล้วอะครับเราพบว่าเสน่ห์ที่ดีที่สุดของงาน General Election ก็คือ อารมณ์ และความรู้สึกของ member ที่อยู่บนเวที นะครับนาทีที่เขาได้ประกาศชื่อนาทีที่เพื่อนได้รางวัลนาทีที่เพื่อน เสียใจนาทีที่เราเสียใจนาทีที่เราผิดหวังนาทีที่เราสมหวัง มันคือทุกสิ่งนะครับแล้วคนดูก็จะอินไปกับ งานของโชว์ของอันนั้นออกมาด้วยนะครับ เพราะงั้นโจทย์ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการ production โจทย์ของเราเนี่ยคือผมเชื่อว่าการเอาขึ้นจอทำกราฟิกให้มันสวยทำ VTR ตื่นเต้น ให้พิธีกรพูดปลุกเร้าเนี่ยโอ้มันทำได้อยู่แล้วครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่การทำให้คนที่อยู่บ้านเฉยๆ66คนเนี่ย นั่งอยู่4ชั่วโมงแล้วก็มีเวลาพูดแค่ 1-5 นาทีเนี่ยมีอารมณ์ร่วมครับ นั่นคือโจทย์ใหญ่ที่สุดของการทำ อีเวนต์ครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้น พอเรากลับมาเคาะใหม่ว่าโจทย์ที่สำคัญที่สุดของการ ทำไลฟ์ครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่อง production อ่ะมันคือเรื่องของ การทำเทคนิคยังไงก็ได้ให้ member รู้สึกมีส่วนร่วมมีอารมณ์ร่วม กับ การประกาศครั้งนี้ เราก็เลยต้องกลับมารื้อใหม่ทั้งหมดเลยว่าไอ้เทคโนโลยีที่เราใช้ สิ่งที่ member เห็นสิ่งที่ member ได้ยินเนี่ย มันคืออะไรบ้างเราต้องออกแบบดีไซน์ประสบการณ์ร่วมของ member ใหม่ทั้งหมด นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่อันแรกๆแล้วกันคือ เชื่อว่าหลายท่านคงเคยเข้าประชุมในแอปพลิเคชัน Zoom หรือว่าแอป online conference หลายๆแอปนะไม่ว่าจะเป็น Google Meet Google Hangout Microsoft Teams หรือว่า Cisco WebEx นะครับ พอเราเข้าประชุมในห้องเนี่ยครับเราก็จะมีเพื่อนอยู่เยอะๆใช่ไหมครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นว่ามีใครพูดเราก็จะได้ยินเสียงที่คนพูดนะครับหรือถ้าไม่มีใครพูดเราก็อาจจะแบบเปิดจอให้เห็นเพื่อนหลายๆคน นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องทำให้ member เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอีเวนต์ตลอดเวลา นะครับตั้งแต่นาทีที่1จนถึงนาทีสุดท้ายเพราะงั้น เราไม่สามารถเอา หน้าพิธีกรเนี่ยมาโชว์ ในหน้าจอของ member ได้นะครับเพราะถ้าน้องเห็นแค่หน้าพิธีกรเฉยๆเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยครับ น้องก็จะแห้งมากนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราเคาะละหนึ่ง น้องจะต้องเห็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีการนำภาพการถ่ายทอดสดเนี่ย ทั้งภาพและเสียงเนี่ยกลับมาให้ member ทุกคนเห็นนะครับโดยที่น้องเองก็ต้องออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ โอเคพอเราแก้ปัญหาหนึ่งได้คือเราเอาภาพและเสียงของการถ่ายทอดสดกลับมาให้น้องเห็นได้ละโอเค น้องเห็นละน้องเห็นว่าเกิดขึ้นอะไรบ้างในการถ่ายทอดสดนะครับพิธีกรพูดอะไร VTR เป็นยังไง member แต่ละคนพูดอะไรออกมาบ้างนะครับปัญหาที่ต่อมาที่เราเจอก็คือว่า พอถึงจังหวะที่น้องต้องพูดนะครับ สมมุติประกาศพิธีกรประกาศชื่อน้อง A ได้รางวัล น้อง A ก็โอเคเปิดไมโครโฟนแล้วก็พูดออกไปนะครับ พอน้องพูดออกไปอะครับ แล้วอย่าลืมว่าเราต้องการให้น้องเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอีเวนต์แปลว่า น้องอ่ะจะเห็น การถ่ายทอดสดเหมือนกับคนทางบ้านนึกออกใช่ไหมครับ พอน้องเห็นการถ่ายทอดสดเหมือนคนที่บ้านเนี่ยแล้วน้องเนี่ยเป็นคนต้องพูดเองเนี่ย เสียงที่น้องพูดออกไปครับ มันจะวนกลับมาให้น้องได้ยิน นะครับ คือเวลาเราพูดในการถ่ายทอดสดออกมาปุ๊บมันจะมี delay อยู่ ประมาณสักนิดหนึ่งนะครับ 5-10 วินาทีน้องจะได้ยินเสียงตัวเองวนกลับมาใน loop 5-10 วินาทีเช่นผมพูดกันนี้ว่าสวัสดีครับทุกคน อีก5วิผมจะได้ยินคำว่าสวัสดีครับทุกคนของผมกลับมานะครับ มันทำให้เกิดวน loop อย่างเงี้ยไม่ว่าน้องจะพูดอะไรน้องจะได้ยินเสียงตัวเองวนกลับไปวนกลับมา ปัญหาก็คือว่ามันจะทำให้น้องไม่เกิดอารมณ์ร่วมนะครับแล้วก็รำคาญด้วยว่าเฮ้ยฉันได้ยินแต่เสียงตัวเองวนกลับมาแล้วน้องจะตั้งสติยากมากนะครับ โจทย์เนี้ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องตัดเสียงที่น้องพูด ออกไปนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าน้อง เพื่อนๆของน้องนะครับ65คนพูดนะครับ น้องจะต้องได้ยิน แต่ถ้าน้องพูดออกไปครับน้องจะต้องไม่ได้ยินเสียงตัวเองวนกลับมานะครับคือในเชิงเทคนิคเนี่ยเราถ้าเป็นแค่คนเดียวทำได้ครับแต่ถ้าเป็น66คนเนี่ยโอ้โหยากมากเลย เราจะต้องทำการให้น้องทั้ง66คนเนี่ยจะต้องไม่ได้ยินเสียงตัวเองแต่ได้ยินเสียงเพื่อนๆทุกคน นะครับที่พูดออกไป งั้นยังไม่พอนะครับ ความยากอีกอย่างคือ ในการทำห้องประชุมแบบหลายๆห้องเนี่ยเราเจอความท้าทายว่าถ้าเอาทุกคนมาอยู่ในห้องเดียวกัน66คนเนี่ยครับ มันจะมีความท้าทายในเชิงเทคนิคเยอะมากเพราะว่า ถ้า host ล่มหรือมีปัญหาเนี่ยการถ่ายทอดสดทั้งหมดล่มเลยนะครับซึ่งเราไม่สามารถ เสี่ยง กับการมีแค่เครื่องเครื่องเดียวในการจัดการได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบ่งน้องออกไปเป็นหลายห้องนะครับซึ่งก็คงจะเห็นแล้วในการถ่ายทอดสดว่าเราแบ่งน้องออกเป็น3ห้องนะครับก็คือห้อง CGM48 ห้อง BNK ทีม B3 กับ Trainee แล้วก็ห้อง BNK48 ทีม N5 นะครับ นี้พอแบ่งน้องออกหลายห้องเนี่ยปัญหาก็คือว่า มีอยู่หลายจังหวะที่เราต้องการให้น้องได้ยินเสียงของเพื่อนต่างห้อง และก็น้องต้องการสามารถ คือน้องเองก็อยากจะให้สามารถคุยกับเพื่อนต่างห้องได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนเปิดเนี่ย น้อง พิธีกรเนี่ยบอกว่าให้น้อง BNK สวัสดีกับเพื่อนๆซึ่ง BNK เนี่ยอยู่กันแยกห้องนะครับ2ห้อง สิ่งที่เกิดก็คือเราทาง Official เนี่ยบอกว่าอยากให้ เชอปางเนี่ยเป็นคนพูดว่าพวกเรา BNK48 นะครับแล้วน้องๆทุกคนก็พูดพร้อมกันว่าแบบ เชอปางพูดว่าพวกเรานะครับเพื่อนๆก็พูดพร้อมกันว่า BNK48 สวัสดีค่ะนะครับ ซึ่งเป็นประโยคทักทายปกติที่เขาใช้กัน แต่ตอนนี้เชอปางจะต้องพูดแล้วทุกคนที่อยู่ห้องอื่นจะต้องได้ยินหมด นะครับแปลว่า เราจะต้องทำให้ ทุกคนน่ะได้ยินเสียงห้องอื่นๆด้วยที่ไม่ใช่อยู่ในห้อง conference เดิมนะครับลองนึกภาพว่าคุณประชุมห้องซูมอยู่ห้องนึงแล้วอยู่ดีห้องอื่นพูดมาแล้วเราได้ยินนะครับ มันก็จะต้องมีอีกหลายเทคนิคที่ทำให้เกิดสิ่งนั้น นะครับ ความยากอีกหลายอย่างที่เราเจอก็คือ พออยู่ในช่วงการถ่ายทอดสดเนี่ย การที่เราจะ สื่อสารกับน้อง member ทั้ง66คนนะครับยากมากนะครับคือถ้าน้องอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยครับปกติน้องก็จะมีเครื่องมือสื่อสารเช่นหูฟังอะไรพวกเนี้ยที่โปรดิวเซอร์สามารถบอกอะไรบางอย่างกับบนเวทีได้ หรือมีป้ายมีอะไรสักอย่างที่บอกได้แต่ตอนนี้น้องอยู่คนละที่ครับ66สถานที่66คน จะทำยังไงให้เราสื่อสารกับน้อง 66 คนได้พร้อมๆกัน ในกรณีฉุกเฉินต่างๆในกรณีที่มันมีปัญหาในกรณีที่เราต้องการให้น้องทำอะไรบางอย่างพร้อมๆกันโดยที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะครับเพราะงั้นเราก็ต้องมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง ที่ระหว่างที่น้องดูถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยแล้วก็เห็นตัวเองอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีช่องทางพิเศษอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถสื่อสารกับ member ทุกคนได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ยากแล้วก็ ยกตัวอย่างเช่น เวลานะครับน้องๆแต่ละตำแหน่งจะมีเวลาในการพูดไม่เท่ากัน นะครับ ถ้าใครที่ดูถ่ายทอดสดจะเห็นว่าน้องจะพูด หลายคนที่พูดว่าเอ๊ะตอนนี้หนู เหลือเวลาแค่นี้เองเหลือเวลาแค่2นาทีเหลือเวลาแค่1นาทีอะไรแบบนั้นก็คือเรามี เรียกว่าเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่ ทำให้น้องอ่ะเห็นเวลา ของตัวเองนะครับจากหน้าจอ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมีอีกเทคนิคนึงพิเศษที่ใส่เข้าไปเพื่อทำให้เกิดสิ่งนั้นนะครับ เชื่อเองว่า มีการจัดเตรียมงานนี้ยังไงบ้างแล้วก็ มุมเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่ามัน ผมรู้สึกว่าน่ารักดีนะครับสำหรับการทำอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับสามารถติดตามกันได้ iCreator Podcast นะครับก็จะมี episode ใหม่ๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ เพราะงั้นใน episode นี้ผมเอ็มขจรเจริญพนิชหรืออัค Khajochi นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับเบื้องหลังของการถ่ายทอดสด General Election ของ BNK48 กับ CGM48 นะครับใน episode หน้าก็มาติดตามกันได้วันพรุ่งนี้นะครับเวลาทุ่มตรงนะครับ episode นี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ